มาถึงช่วงของเกษตรน่ารู้นะคะ วันนี้ดิฉันมีผลไม้แปลกชนิดหนึ่งมาแนะนำค่ะ เป็นผลไม้ดั้งเดิมของชาวไทยเชื้อสายมอญนะคะ เรียกว่าต้นมะตาดค่ะ รสชาติเปรี้ยวมากๆค่ะคุณกล้า
มะตาดที่ว่านี้เนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่หาทานได้ยากครับซึ่งจะให้ผลผลิตเพียงปีละครั้งในช่วงนี้เท่านั้นนะครับผู้ที่ปลูกกันอยู่เขาก็ได้พยายามที่จะอนุรักษ์และก็ปลูกเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้ผลไม้ชนิดนี้นั้นสูญหายไปครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าต้นมะตาดหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ
มะตาดหรือที่ชาวไทยเชื้อสายมอญเรียกว่าแอปเปิลมอญเป็นผลไม้ดั้งเดิมที่รู้จักกันและนำมาบริโภคเฉพาะในกลุ่มชาวไทยเชื้อสายมอญเท่านั้น โดยจะพบต้นนี้ในชุมชนที่มีชาวมอญอาศัยอยู่รวมกันมากๆ ต้นมะตาดเป็นไม้ผลอายุยืน จะเริ่มให้ผลเมื่อต้นอายุได้ 3 ปี และจะติดผลปีละครั้งในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน เกษตรกรนิยมเก็บผลอ่อนสีเขียวไปแปรรูปแทนน้ำส้มสายชู ต้มรวมกับแกงส้ม แกงเผ็ดและแกงป่า เนื่องจากมีรสชาติเปรี้ยวมาก ไม่สามารถที่จะทานผลสดได้ ปัจจุบันมะตาดใกล้จะสูญหายไป เกษตรกรชาวไทยเชื้อสายมอญที่จังหวัดนนทบุรี จึงได้ร่วมกันปลูกและอนุรักษ์ไว้ เพื่อแปรรูปจำหน่ายให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักกันมากขึ้น เนื่องจากผลไม้ชนิดนี้มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานปกติ และมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย
ได้เห็นหน้าตาของต้นมะตาดไปแล้วนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไรค่ะ
ใช่แล้วละครับซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะทานผลไม้ชนิดนี้นะครับต้องไปที่จังหวัดนนทบุรีครับเพราะว่า1ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ